โอ้ยหนอจะหุอีหยังเด้อเงย ขั้นคักขั้นแน่แถเอ้าอื้อเอ้าหุ่น หุ่นนักแม่น <laughs> เฮ้ย นักแม่นนักแม่น แน่แน่ สิไปไส หุ่น นอนกินหญ้าวะหุ่น กินได้บ่ล่ะมันสิคาคอติพ่อ สวัสดีค่ะพบกับช่องพังหางดีนะคะ คุณ มิ่งน้อยถือกล่ม <laughs> ถือกล่มมาเล่นดินค่ะคุณ ขึ้นผู้เลย ม่วนบ่ โอ้ยคุณ โอ้ย เปิดบัดนี้แดกจึงครึ่งเลยโต ม่วนบ่ ม่วนบ่มิ่งม่วนบ่แน่แน่แน่ <laughs> เฮ้ย โอ้ย ปาด แล้วเบิ่งหน้าไหม คักขึ้นแน่แถวะฮะโอ้ย ฮะ แม่ง มาเล่นคักๆเบิ่ง เล่นคักๆเบิ่งเล่นกับสมเจ้าของบ่ได้เล่นเอา เล่นดินคือเด็กน้อยเล่นดินสมัยตะกี้ละ <laughs> คุณ จะมาตกใจอีหยังเนาะ โอ้ยเนาะจะหุอีหยังเด้อเงย ขั้นคักขั้นแน่แถเอ้าอื้อเอ้าหุ่น หุ่นนักแม่น <laughs> เฮ้ย นักแม่นนักแม่น แน่แน่ สิไปไส ไปบ่ได้เด้อ เบิ่งหน้าเจ้าแน่ โอ้ย เอาอีหยังเอาสอมาเขียนบ่ลง อักขระ <laughs> ฮะ เฮ้ย เอาอันซอมาเขียนยันให้แน่นี่ เพิ่นคักแน่อีหลีว่าเอาปูนมาโอบไว้เลยนี่ซ้ำปูนเลย เด็กดื้อเด็กดื้อพุ่น นอนกินหญ้าวะพุ่น กินได้บ่ล่ะมันสิคาคอติพ่อมิ่งฮะ หยี เอ้ย คือสิขี้คร้านแต่ว่านอนกินแหมฮะ เขาก็ให้ยืนกินสันดอกเออนั่น แน่ เอา อู้ เขียวไอ้เขียวเขียว เขียวมาพี่เขียว เห็นบ่นี่หมู่เจ้าเขาเล่นนี่หยังอยู่นี่ คือบ่คือบ่ แซ่บบ่ถามว่าแซ่บบ่ได้นี่พุ่น โอ้ <laughs> บ่แซ่บปานใดครับ โอ้ม่วนคักเลย นั่นนั่น บอก <laughs> ก่อนขี้ดินก่อนบักไง เอ้ยเอ้ย โอ้ย กินหยังกินโอยกินโอย <laughs> เอาออกเลย โอ้ย นี่ หมอจอเลยครับผมถูครับถู ถู เออเอาถูลูกเดียวครับโอ้ยอย่าพ่นดินอย่าพ่นดินมัน แม่ง ไงเด้ ไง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  ลมมากสิก็ แล่นเลยแล้วผม แล่นเลยแล่นเลย ขั้นแห้งขั้นแห้ง อีพ่อไปใส่วา ไปใส่วาบ่มาหาเฮาให้ผมเนี่ยมีบ่บ่มีนะบ่มีดอก ถูซื่อๆนี่ล่ะ แม่หาให้ซุมื้อบ่มีดอก ผมถูซื่อๆล่ะครับ หวานดินกับหวานมาทางนี้เนาะลูกพี่ อุ้ย เออหัวสักกระเทียมกินเลยวะ อุ้ยเสียงหยังเสียงหยัง พุ่น เสียงหยังครับ เอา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  เอาแน่สิไปไส ไปไสบ่ได้นะครับ หืม ผมสิกินหญ้าครับ ผมสิกินหญ้า แน่แน่ฮะ อืม เฮ้ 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 อืม อืม แซ่บบ่ กินจั่งใดก็บ่อิ่มติ ฮะ กินจั่งใดก็บ่อิ่ม บ่อิ่มก็กินให้อิ่มเอิ้น วิตามินซีของผมครับ วิตามินซีโตแท้เอาให้กิน กินที่แรกก็กินเอาไปเอามาก็คายถิ้ม สิว่ามันส้มติคือ เนี่ย เออ เจ็บหยัง เจ็บหยัง อ๋อ อาหารรสโอชาของผมครับ คือสิแซ่บแฮงเนาะครับเนาะ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่พู้น เบิ่งไกลๆก่อนนะ เบิ่งไกลๆก่อนนะ แซ่บบ่ แซ่บครับ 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 ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เอ้ย ก้อนดินก้อนบักใหญ่ มาเบิ่งเด้อแม่ๆ FC เอ้ย มาเบิ่งผม กินบ่อิ่มเป็น โอ้ยเนาะ หลาเอ้ย บักหลา หลามิ่ง พู้นไปเตะ <laughs> คันติลูก อะถู ลมแฮง ค่ำมาก็ลมแฮง พู้น นั่น เอ้ย หัวค้อนปานหมอลำเลยว่ะ อึ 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 ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ให้แม่พังหางดีพลายน้อยมิ่งมงคลของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ